สวัสดีครับวันนี้ร้านแม่แรงนะครับจะมารีวิวแท่นประกอบเครื่องตัว750กิโลนะครับผมทีนี้เราจะมาดูนะครับว่ามันมีอะไรมาให้บ้างนะครับผม ทีนี้เรามาดูนะฮะระหว่างช่วงกลางนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีถาดรองน้ำมันเครื่องมาให้นะฮะหนึ่งชิ้นนะฮะ แล้วก็จะมี ตัวนี้ ทีนี้เรามาดูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเฟืองทดนะครับเป็นระบบใหม่นะครับเฟืองทด ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้หน้าแป้นก็จะหนานะครับหนาเป็นพิเศษเลยนะครับผม แล้วทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังตัวนี้แกนนะครับจากที่จับข้างหน้าหน้าแป้นนะฮะตัวนี้แกนหนานะครับแกนใหญ่มากเลยนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูนี่ด้านข้างแกนหมุนแกนหมุนก็ใหญ่นะครับตัวนี้ แล้วทีนี้เรามาดู ด้านในกันบ้างดีกว่า เปิดออกมาเลยนะครับ เข้ามาดูเลยครับ ทีนี้แกนหนานะครับ เฟืองตัวใหญ่เลยนะครับเฟืองไม่ใช่เฟืองถี่นะไม่ใช่เฟืองของไอ้นี่นะ ตัวนี้เฟืองหนามากเลยนะครับผม ทีนี้เรา มาดูด้านอย่างอื่นดีกว่า ทีนี้เรามาดูนะครับ ความยาวนะครับกับความกว้างนะ เรามาดูความยาวกับความกว้างครับทีนี้เราวัดความกว้างก่อน
ยาว
ความยาวก่อนนะครับ อยู่ที่95นะครับ แล้วความกว้างนะครับอยู่ที่65นะครับผม แล้วทีนี้เรามาดูล้อ มาดูล้อด้านหน้านะครับจะเป็นล้อหมุนได้นะครับ360องศานะครับ ล้อด้านหลังนะครับ ล้อด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบล็อกนะครับผม สามารถล็อกได้นะฮะนี่ตัวนี้ นี่ สามารถล็อกได้นะครับ ไม่ขยับเลย ล็อกได้ โอเค นี่ร้านแม่แรงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ